พี่ครับ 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 อยู่ไทรน้อยแล้วพี่อยู่ช่วงไหนครับบ้านพี่ <laughs> พี่ครับ เอาบอกทางผมหน่อยครับ มันอยู่ช่วงไหนบ้านพี่ครับ
เออ
ครับ พี่ <laughs> บอกทางผมก่อนครับ <laughs> เอ้ยพี่ อยู่ช่วงไหนครับบ้านพี่
เออเออ
โอ้โหผมไปส่งพี่ยังไงครับพี่เนี่ย พี่ครับบอกทางผมหน่อยครับ บ้านอยู่ตรงไหนครับ พี่อย่าเพิ่งหลับครับอย่าเพิ่งหลับ ถึงแล้วพี่
อืม
ถึงแล้ว พี่ครับ
เอาเลย
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงบ้านแล้ว บอกทางผมหน่อย อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหน
จ้ะ
เดี๋ยวผมไปส่งพี่ที่บ้านเดี๋ยวพี่ลืมตาก่อนนะ
อืม
เอาลืมตาก่อนครับพี่ครับ
เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหนครับ บอกผมก่อนครับ จะได้ส่งพี่ถึงบ้าน
อืม
ตรงไหนเนาะลืมตาก่อนครับพี่
อ๋อ
ตรงไหนตรงไหนครับ บอกผมก่อนครับ เดี๋ยวมันเลยนะพี่
เออเออ
อ่ะตรงไหนตรงไหน
เออ
ผมจะไปส่งพี่ยังไงอะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ไหนไหนตรงไหนตรงไหนครับ
นี่
ไหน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 
นี่เลยเหงาเพลงเนี่ยให้ต่อเลย
ไหนไหนครับ ตรงไหนครับ
นี่ไงเหงาเพลงเนี่ย
โอเฮงนี่เหรอ
อืม
ไหนนี่นะ
อืม
ไหนไหมครับ
นี่ไง
นี่ใช่ไหมครับ
นี่อยู่นี่นะไป นี่บ้านนี่ไปพี่ไปเลย
ไปอีกเหรอ
เออไปเลย
<laughs> เดี๋ยวมันเลยนะพี่
นี่เลยนะนี่กับบ้านผมแล้ว
เอาเหรอ
นี่ไง
ไหนไหน
นี่ไง
ไหนไหนนะบอกผมด้วยอย่าเพิ่งหลับพี่เดี๋ยวผมจะได้ส่งพี่ถึงบ้าน
ไม่ต้องไม่ต้องนี่ต้องถึงแล้วนี่นะถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม
ก็นี่จะตรงไปหน่อยพี่เนี่ยถึงแล้ว
โอเคโอเคพี่โอเคโอเคเยี่ยมอีกหน่อยนึงเนาะ
เนี่ยซ้าย
ฝั่งนี้เนาะ
ครับผม
โอเค
เนี่ยพี่จอดตรงนี้แหละหน้าหมู่บ้าน
ได้เลยโอ้โหพอดีเลยทางนั้นเนี่ย
อ่า
ถูกที่ถูกทางพอดี
โอเคครับ
220ครับ จังหวะผูกถึงที่พอดีเลย
เท่าไหร่นะพี่
220ครับ220ไปแล้วครับ ให้มา120นะครับ <laughs> มิเตอร์220นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปถามดู เขาจะเดินไป <laughs> ยังไงน่ะ พี่ครับ อีก100ครับ อ๋อเดี๋ยวผมรอพี่ตรงนี้นะ ผมนึกว่าพี่เดินกลับไปเลย เดี๋ยวผมรอข้างนอกนะครับ โอ้ยตาย เอาเจอคนเมาก็อย่างนี้แหละครับ ต้องทำใจนะท่านนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดินไปตัวเตะตัวเตะไปนะ งานนี้น่าจะโดนแล้วนะครับ คนเมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถลองเข้าไปดูใน หมู่บ้านเพราะว่าแกเดินไปนะครับ เดินไปแล้วเนี่ยรปภให้ผมเนี่ยขับตามนะครับ นี่ ยังขาดอีก100นะครับ เจอยังไงก็เจอนะคิดว่า เจอนะเจอโดนโกงอ่ะ ก็คนเมาด้วยแหละ เดี๋ยวต้องแลกบัตรกับเขาก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวลองขับเข้าไปดู
ครับผม
เนี่ยครับ เจอคนเมาก็ต้องทำใจอย่างนี้แหละครับ มันจะว่ายังไงล่ะ ทองก็มีอยู่ในคอนะ ประมาณ2 บาทนั่นแหละ นะครับ ผมก็ นั่นแหละครับ เราสัตย์ซื่อนะกับเขา แต่เราก็มาโดนแบบนี้นะครับ มิเตอร์221 บาท21 บาท ให้มา120 บาท ก็เหลืออยู่100เนี่ยจะถึงหน้าบ้านเขาแล้วนะครับแต่แปลกทำไมว่าไม่ให้ผมเนี่ยขับเข้าไปนะครับ เนี่ยเลี้ยวเข้ามานี่แหละ นี่แหละบ้านแกอยู่แถวนี้แหละ โอ้ก็จบแล้วงานนี้แบบนี้ นะครับ บ้านแกคงอยู่แถวนี้แหละ ไม่เจอหลังไหนเนาะ มีอยู่สองสามหลังนี่นะครับ น่าจะจบแล้วละท่าน ไม่รู้ว่าแกอยู่ไหนนะครับ แต่รู้ว่าเข้าซอยนี้แหละ แย่เลยนะครับ แบบนี้ อะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ ถือว่าทำบุญไปแล้วกันนะครับ ถือว่าซวยไป นะครับ อยากให้เคสนี้นะครับ เป็นอุทาหรณ์เพื่อนแท็กซี่ที่ขับนะครับ มันเป็นเคสที่ว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แบบนี้ มันเป็นจังหวะที่เราซวยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ต้องทำใจนะครับ ไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวถ้าไปนู่นไปนี่เดี๋ยวก็หาว่าเราไปมีเรื่องไปอะไรอีกนะครับ ก็คือดูแล้วแหละ ว่าแก จะว่ายังไง ตังค์หมดนะ เอา 120 บาทนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ไปท่านกลับนะครับ ถ้าให้เขาให้เขาคงเขาเจตนาให้แล้วแหละ ในหมู่บ้านเขาก็ต้องให้เข้าไปเราเข้ามาส่งในหมู่บ้าน อันนี้เขาให้ผมส่งหน้าหมู่บ้านนะท่านนะ ซึ่งได้ตังค์400เองนะครับ ถ้าได้อีก100เมื่อกี้ก็เป็น500แต่ไม่ได้ แถว แถวไซน้อยนะท่านนะ แถวไซน้อยนะครับ ก็ยังดีอยู่ ได้มา120นะครับ เซ็งเลยเนี่ย ครับ ต้องแลกบัตรออกนะครับรปภก็ไม่รู้อะไรว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่เขาอยู่บ้านหลังไหนนะครับรปภก็ไม่รู้ คือเขาไม่ดูลูกบ้านนะครับ น่าจะรู้ว่าลูกบ้านเขาอยู่หลังไหนอะไรยังไง ผมเข้าไปเมื่อกี้มันก็มีอยู่ประมาณ3หลังแล้วบ้านหลังไหนก็ไม่รู้ทีนี้จะไป เคาะห้องเคาะบ้านเขาเรียกก็มันก็ไม่ได้เดี๋ยวก็เสียอีกนะครับ ก็ต้องยอมนะครับทำใจครับ ไม่รู้ว่าหลังไหนครับ มีอยู่3หลัง ไม่เป็นไรหรอกครับ ถือว่าฟาดเคราะห์ไป
ครับผม
ครับถ้ายังไงอะไรนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ครับ แต่ว่ามันมีอยู่3หลังอะซอย12อะ ใช่ ฮะ หลังสุด หลังสุดท้ายซ้ายมือหรือว่าขวามือ ก็ ไม่เป็นไรหรอกครับ ถือว่าฟาดเคราะห์ไป คงไม่ได้แล้วแหละขับเข้าไปนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นบทเรียนอุทาหรณ์นะท่านนะ เอาคลิปแย่ๆมาฝากท่านๆนะครับ สำหรับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคให้หมานนะครับ หากินร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เราเป็นไรหรอก นิดๆหน่อยๆช่างมันเถอะ มันไม่เป็นแบบนี้ทุกวันหรอกนะครับ ถือว่าเรา ทำกรรมทำเวรไว้กับเขาแล้วกันนะครับ ชาติก่อนนะครับเขาเลยเอาคืน เนาะ <laughs> ก็ยังยิ้มได้นะท่านนะไม่เป็นไรครับ ยิ้มไปเผื่อว่าวันนี้อาจจะได้เหมาก็ได้นะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาด่วนๆไปด่วนๆนะท่านนะขอกราบสวัสดีครับ